สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆครับ เดี๋ยวเรายังไม่เริ่มกิจกรรมนะครับ ก็เชิญ ดื่มน้ำนะครับ เลือกซื้อปลากันก่อนนะครับ ตามสบายเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ครับผมนี่ครับ เชิญครับเชิญ ตอนนี้พัทธานะครับ ตอนนี้อยู่ ในที่ของพัทธาสวัสดีครับคุณแนน โอ้โห เหนื่อยเลยนะฮะ นี่ครับผมแล้วก็ เจอน้องต่อนะครับนี่นะครับน้องต่อ K81 นะครับ มาตั้งแต่ตี 2นะฮะ นี่ครับ สวัสดีครับน้องต่อขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากน้องต่อมาตั้งแต่ตี 2และน้องอันนี้น้องหงนะครับ น้องหง โอ้โหน่าแจ่มมากครับ น้องหงนี่ ไม่ยอมให้ต่อมาตี 2ครับ น้องหงตามมาตี 3ครับ ตามมาตอนตี 3แล้วนี่น้องพัดคนสวยของเราครับผมนี่ครับ น้องพัดครับ ยิ้มหน่อยครับ อันนี้เป็นห้องพัฒนานะครับ เป็นห้องพัฒนาทุกคนก็จะเดินมานะครับ แล้วก็เลือกปลานะครับได้เลยนะครับ โอเคโอ้ตัวใหญ่นะฮะ อันนี้ใหญ่มากนี่30 เซนได้ไหมฮะ27 เซน ถ้าในสายตาของชินโกไกก็ 26.5 เซนครับ 26.5 รับรองไม่เพี้ยนฮะ